สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ช่อง Bbop Little Sound นั่นเอง วันนี้นะครับผมได้ซื้อตัวนี้มาเนาะและวันนี้ครับผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกัน ซึ่งอันนี้นะคะเป็น ผมซื้อมาเนาะซึ่งเขาจะมีของมาให้ทั้งหมดห้าไปห้าอย่างเนาะกล่อง ถังถังกรองน้ำสำเร็จรูปก็สำเร็จรูปแล้วเขาต่อท่อทำอะไรให้แล้วให้แล้วนะครับแล้วก็เขาจะแถมอันนี้มาให้เนาะคือตัวเนี้ยคือเขาให้มาหมดเลย เนี่ยตัวกรองน้ำเขาก็ให้มาเนาะซึ่งเวลาเราใส่เราก็ใส่อย่างนี้ป่ะ <laughs> เนี่ยใส่ไว้อย่างนี้อ่ะเขาก็มีตัวยางตัวนี้มาให้โอ้โหน้ำหก อันแรกนะคะจะเป็น เหมือนกับเป็นลูกบอลพลาสติกธรรมดาธรรมดาแล้วแต่ว่าอันนี้ค่ะเวลาเราใส่ลงไปนะเนี่ยมันจะเป็นที่เกาะสำหรับจุลินทรีย์เนาะแล้วจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะกินกันเองเนาะนี่ จริงๆมันเป็นลูกบอลพลาสติกธรรมดาผมคิดว่าถ้าใส่แบบเศษพลาสติกธรรมดาธรรมดาผมคิดว่ามันก็ได้นะ อันที่สองเนาะจะเป็นใยกรองน้ำแบบหยาบเนาะซึ่งอันนี้นะครับเขาจะแบบ เวลาเราใส่ลงไปใช่ไหม เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ทีเนี้ยมันจะมีพวก เอ่อ สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ย อันนี้นะมันก็จะดูดเอาไว้เนาะเวลาเราล้างเนี่ยเราก็แค่ดึงออกมาแล้วก็เอาไปล้างเลยครับ ง่ายๆครับ อันสุดท้ายเนาะเป็นอันที่สามเนาะคืออันนี้เขาเป็นคาร์บอนเนาะซึ่ง เนี่ยเขาจะมีความสามารถของเขาอยู่ตรงนี้ ในนี้ฮะอันแรกเขาบอกว่าใช้งานได้นานกรองสิ่งสกปรกสามารถดูดซับกลิ่นคลอรีน ลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในน้ำนะครับ มาขั้นตอนต่อไปเนาะคือเราต้องล้างคาร์บอนนะอ่ะแกะถุงคาร์บอน นี่เขาจะเป็นถุงอย่างนี้ ปึ๊บอ๋อ เนี้ย เดี๋ยวต้องค่อยๆแกะ โอเค ปึ๊บโอเคทีนี้ฮะ ในขั้นตอนนะเอาล้างฮะล้างให้มันเป็นใสๆเลย คือเวลาเราดูในคลิปวิดีโอเนี่ยคือคลิปวิดีโอของเขานะเขาทำแป๊บเดียวคือมันใสเนาะแต่ในความเป็นจริงอะ ทำนานนะทำนานมากกว่าจะใส อันนี้ โอเคได้แล้ว บางคนสงสัยนะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเขาส่งมาเนี่ยมันไม่มีหินภูเขาไฟนะบางตัวเนี่ยของผมอย่างเช่นของผมเนี่ยเขาไม่มีหินภูเขาไฟมาให้นะเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันเป็นตัวออกบน ซึ่งรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ เราใส่ไปเอาบอลได้เลยเนาะไม่ต้องมีหินภูเขาไฟ มาเรามาใส่คาร์บอนกัน อ่ะใส่วางไว้ โอเค ต่อมาใส่ตัวนี้ ค้าง แล้วก็ปิดจ็อบแต่ต้องแกะก่อนแกะก่อน โอ้โห มาเรามาใส่เส้นเรามาใส่ยางพลาสติกกัน อึ๊บ ฮึบโอเค ซึ่งก่อนที่เราจะไปใช้จริงเนาะผมก็จะมาทดสอบด้วยการเอาจ่อน้ำเข้าไปเนาะทีเนี้ยเราจะมาดูกันนะว่าน้ำมันใสหรือยัง ตอนนี้นะฟองน้ำก็ได้ลอยขึ้นมาแล้วเนาะอ่ะแล้วเราลองดูตอนมันไหล โอเค อันนี้คือท่อที่มันจะไหลออกเนาะนี่อ่ะมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้พ่อลองเอาไว้เนาะ ดูซิว่าน้ำมันใสไหม คือถ้าน้ำมันใสแบบใสแล้วเนาะก็ โอเคเลยค่ะแต่ว่าถ้าน้ำมันยังมีความแบบดำๆอยู่นิดนึงเนาะก็เปิดต่อไปเรื่อยๆครับ ในกรณีนะที่เราต้องการถ่ายน้ำก้นถังมันทิ้งเนาะแล้วก็เปิดวาล์วตรงนี้ ไม่อ่าออกมาแล้ว ส่วนตรงนี้นะเป็นปั๊มน้ำเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะคือปั๊มน้ำเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้ามาใช่ไหมดูดเข้ามาในนี้เป็นท่อต่ออ่ะเปิดแล้ว
มาใหม่
ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับการ
ติดตั้งเครื่องกรองน้ำเอาใหม่
ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับการติดตั้งเครื่องกรองน้ำเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไว้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายอุ้ยน้องกดมาใส่อยู่ด้วยน่ารักจังเลย